คือกูไม่ได้อยากจะชวนมึงทะเลาะอะไรนะเว้ย แต่มึงอะเป็นอะไร กูสับสนไปหมดแล้วเนี่ย กูไปทำอะไรให้มึงไม่พอใจหรือเปล่า
เปล่า มึงไม่ได้ทำอะไรผิดหรอก
แล้วถ้ากูไม่ผิด มึงเป็นอะไร มึงมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ให้กูช่วยได้ไหม
มึงไม่ต้องมาช่วยกูหรอก ไปช่วยคนของมึงดีกว่า
คนของกู ใครวะ นี่มึงหมายถึงแพรวเหรอ แพรวเขาทำไมวะ เขาไปทำอะไรให้มึงเหรอ
เปล่า แพรเขาไม่ทำอะไรกู
แล้วมึงเงียบทำไม นี่น่ะเหรอเรื่องที่มึงไม่พอใจอ่ะ ที่กูไปส่งแพรวที่บ้านทุกวันอ่ะนะ
มันก็เรื่องของมึงอยู่แล้วนี่
ทำไมวะไอ้ภพ กูก็แค่อยากมีคนคุยเฉยๆอ่ะ มันเป็นอะไรวะ
แล้วที่มึงบอกกูอะว่าจะอยู่กับกูตลอดไปอะมันหมายความว่าไงวะ
อะไรวะเนี่ย มึงเป็นเชี่ยอะไรเนี่ย แค่กูบอกมึงว่ากูชอบแพรวอ่ะ มึงก็เสือกทำหน้าไม่พอใจอะไร
ก็กูชอบมึงไง ชอบที่ไม่ใช่แบบเพื่อนอะ
แต่กูคิดกับมึงแค่เพื่อนไง กูไม่รู้นะเว้ย ว่ามึงคิดแบบนี้มานานแค่ไหนแล้วอ่ะ กูขอบคุณมึงนะ แต่ตอนเนี้ยกูคิดกับมึงแค่นี้จริงๆ
การที่กูบอกชอบมึงอะกูไม่ต้องการคำขอบคุณจากมึงหรอกนะกูขอบคุณมึงมากที่มึงพยายามไม่ให้กูรู้สึกแย่แต่กูดูแพ้ยิ่งกว่าเดิมอีกว่ะ
อยากให้เธอมาอยู่ในใจ และไม่มีคำไหนที่อยากจะบอกกับเธอนอกจากหมดทั้งใจจะยอมให้เธอ